สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ ฟ้าจะมาปล่อยรถนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ พี่ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อพี่ประสานครับ
พี่ประสานนะคะพี่ประสานมาจากที่ไหนคะ
ครับ อยุธยาครับมาจากอยุธยา
อยุธยาเลยนะคะ
ครับ
วันนี้มารับรถรุ่นอะไรเอ่ย
มารับรถ Navara นะครับ
Navara นะคะ
ตัวรุ่น E นะฮะ
รุ่น E
เรื่องเครื่องสามเครื่อง2005
ค่ะ
ครับผม
อันนี้พี่ได้ข้อมูลรถตรงนี้มาจากที่ไหนคะ
ก็เปิดหาดูในเน็ตนะครับแล้วก็หามา3
ในอินเทอร์เน็ต
สัปดาห์แล้ว
ค่ะพี่
ก็ไม่เคยถูกใจแล้วพอดีได้มาเจอ ชื่อร้านเขาอะ Perfect ก็คิดว่าเออมันน่าจะมีอะไรที่ Perfect สมนะแล้วก็เลยลองติดต่อน้องเข้ามาดู
ค่ะ
และเมื่อได้มาสัมผัสแล้วก็ได้มาดูรถมาอะไรเงี้ยคุยก็โอเคนะว่า
ค่ะ
Perfect สม
สมชื่อค่ะ
ชื่อใช่ครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นด้านบริการหรือการให้คำแนะนำ
ค่ะพี่
แล้วก็การต่อรองราคาอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับ perfect perfect จริงๆครับผม
ค่ะ โอเค ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ที่ใช้บริการและให้ Perfect ได้ดูแล ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ